สวัสดีครับทุกท่านครับ ชาวครีเอเตอร์ทุกท่านแล้วก็ ชุมชนคนรักบอนไซทุกท่านนะครับสำหรับผมวันนี้นะครับจะนำเสนอ ในเรื่องของการดูแลบอนไซอย่างไรในหน้าร้อนครับที่จะไม่ให้เขา ตายและก็แห้งเฉามากเกินไปนะครับให้มีโอกาสรอดนะครับมากที่สุดโดยเฉพาะบอนไซจิ๋ว และบอนไซขนาดเล็กครับ ในส่วนของบอนไซที่เป็นขนาดใหญ่นั้นไม่น่าห่วงนักนะครับเรารดน้ำก็สามารถที่จะอยู่ได้ทั้งวัน2วันได้ นะครับแต่ว่าบอนไซจิ๋วนั้นรดน้ำตอนเช้าและตอนเย็นนั้นจะเหี่ยวแล้วนะครับของผมก็มีปัญหาเหมือนกันผมก็แก้ปัญหาแบบนี้ครับเดี๋ยวผมจะนำเสนอเป็นลำดับต่อไปครับไปดูได้เลยครับ มาดูครับไม้ขนาดจิ๋วนะครับผมใช้วิธีการแบบนี้ครับง่ายๆนะฮะเขาก็ใช้อยู่ทั่วไปนั่นแหละครับแต่ผมเท่ากับนำมาทบทวน นะครับดูตรงนี้นะครับ ไม้เพมหน้าต้นนี้นะครับเพมหน้าก็ ไหม้หมดเลยครับแกลนลงหมดเลย เพิ่งจะฟื้นนะครับ1วัน1คืนนะครับเผลอนิดเดียวนะครับไม่ได้มาดูเขา นะครับอันนี้เป็น มะนาวเทศครับมะนาวเทศนี่เหมือนกันนะครับใช้ลักษณะเดียวกันเลย นะครับ อย่างนี้นะฮะ เพมหน้าก่อหินโอ้โหอันนี้ ดินยังนี้ยังแห้งอยู่เลยครับ นะครับเพิ่งจะช่วยเหลือไป เป็นการด่วนเลยนะครับ นะฮะต้องช่วย พรวนนิดนึงนะฮะ ดินแข็งจนแห้งเลยครับ เพมหน้าเกาะหินตอนนี้ไม่เกาะแล้ว มีแต่จะตายอย่างเดียวแล้วครับ อันนี้ก็เป็นไม้ บอนไซแปลกครับเป็นโชว์หัว โชว์โคนครับ ชื่ออะไรผมก็จำไม่ได้ครับแต่นี่สวยอยู่นะครับ สำหรับท่านสุภาพสตรีที่ชอบบอนไซ ก็สามารถเลี้ยงได้ครับแบบนี้เลี้ยงง่ายครับทน นะครับ มาดูครับผมจะสาธิตให้ดูเลยนะครับว่า วิธีช่วยเหลือต้นไม้ง่ายๆนะครับไม่ยากเลยนะครับเราก็เลือกภาชนะที่ให้ภาชนะบอนไซของเราต้นไม้ของเรานะครับ ดูนะครับ ขออนุญาตหยิบนะฮะเพมหน้าต้นนี้กันแล้วกัน เพมหน้าต้นนี้นะครับ ปลูกในกระถางแล้วนะครับโชว์แล้ว แต่ว่า โอ้โหโอกาส กิ่งแห้งนะครับใบเหลืองหมดเลยครับ กรอบเลยครับมาดูเมื่อกี้นี้รดน้ำเพิ่งฟื้นขึ้นนิดหนึ่งนะครับ เผลอไม่ได้เลยครับ ไม้ขนาดเล็กนี้นะฮะเพราะนั้นต้องจัดการแล้วก็เลือกภาชนะนะครับแบบนี้ครับขนาดที่เหมาะกับไม้ที่เราจะวางนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะฮะ ถ้าเล็กไปก็ไม่พอที่จะช่วยรักษาความชื้นผมก็นำดินปลูกนี่แหละครับ นะครับที่รดน้ำมันหมาดแล้ว นะครับ นะฮะใส่ให้พอเหมาะนะครับ นี่เป็นไม้ขนาดเล็กนะครับไม้ขนาดเล็กก็ มีปัญหามากเลย เพราะดินปลูกและภาชนะเขาเล็กนั่นเองนะครับ ก็เป็นการทำโดยทั่วไปนะครับ ส่วนใหญ่เลยทุกท่านเลยนะครับที่ไม่มีเวลาอาจจะไม่มีเวลาที่จะลดดูแลไม่มีคนดูแลนะครับอย่างพวกเราปลูกเป็นงานอดิเรกนะครับไม่มีเวลาดูแลก็ทำแบบนี้ครับ เรา ความชื้นให้พอเหมาะเหมือนกับเรารดน้ำน้ำก็จะยังขังอยู่ในนี้ถ้าแดดนะฮะอย่างช่วงหน้าแล้งเนี่ยแดดมากๆแดดจัดเนี่ยนะฮะ เขาจะอยู่ได้ นะครับ ทั้งวันนะฮะเรารดเช้าเย็นได้นะครับแบบนี้ครับ แต่ถ้าพอถึงหน้าฝนเราต้องเอาออกนะครับก็รดน้ำปกตินะครับ แบบนี้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นเพมหน้า นะครับปลูกในกระถาง เช่นเดียวกันนะครับไม่ยากนะครับง่ายๆเอง ถามว่าไม้อื่นได้ไหมได้ครับไม้ทั่วไปไม้ดอกไม้ประดับทั่วไปก็ได้นะครับ แต่เราต้องหากระมังใหญ่ให้ดูนะครับ นี่ขนาดเกล็ดปลาหมอนะฮะเนี่ยสวยแตกสวยแล้วนะครับ สวยงามมาก เคยรีวิวแล้วครับเคยรีวิวแล้วให้มันพรุงพรังอย่างนี้เดี๋ยวเอาไปโชว์แล้วครับ นะครับนี่ก็แห้งครับมาโอ้โหใบรูหมดนะครับ อุ้ย ผมก็จะแก้ปัญหาเหมือนกันครับ ภาชนะเล็กไปเปล่าโอ้โหภาชนะเล็กครับท่าน ไม่ได้ครับนะครับ นี่ก็ปลูกได้ นานแล้วนะจนติดแต่ว่าไอ้ความที่วัสดุปลูกเราทำโปร่งนะฮะทำให้ระบายน้ำดี นะครับ แล้วก็ให้ปุ๋ยเอา นะครับ พอเจอแดดเข้านะครับร่วงเลยครับ เหี่ยวหมดเลยครับใบรูปหมด นะครับก็เลยจะต้องแก้ปัญหาอันนี้ผมก็ใช้กระมังเลยมาดูครับ นะครับ เนี่ยฮะ ผมก็ใส่ดินเลยครับ เห็นใช่ไหม นะครับใส่ดินน้ำเข้าไปช่วยครับ เอาไปตั้งเลยครับปั๊บ เนี่ยครับ ช่วยเขาช่วงหน้าแล้งนะครับ เลยหน้าแล้งก็ออกมาเหมือนเดิม ไม่ช่วยอย่างนี้ไม่รอดครับ นะครับ เกล็ดปลาหมอเนี่ยฮะใบแห้ง ร่วงก็มีครับเนี่ยเพิ่งฟื้นคืนมายังไม่ตัดแต่งเลย นะครับยาวๆอย่างนี้ก็สวยนะครับเหมือน happy เนี่ยฮิปปี้ นะครับ นี่เหมือนกันครับ เป็นวิธีการ ทำกันโดยทั่วไปนะครับผมก็มาทบทวนเท่านั้นเองนะครับ นี่ก็เหมือนกันครับ นี่ก็ผมก็ เหี่ยวหมดเหมือนกันครับไผ่เพชรครับ ที่เคยรีวิวไปแล้วพอกระถางเขาแค่นี้ครับภาชนะปลูกเขา นิดเดียว ยิ่งภาชนะปลูกเล็กนะครับ ก็แห้งเร็วครับความชื้นในอากาศ ผมก็เตรียมดินแบบนี้ครับ นะครับเตรียมดินรดน้ำปกตินะครับก็นี่ช่วยได้เยอะมากๆเลยเมื่อเช้าก็เหี่ยว ก่อนเพื่อนเลยครับนึกว่าจะทนนะฮะ ไผ่คิดว่าจะทน กว่าเพื่อนเหี่ยวก่อนเพื่อนเลยครับ ก็เลยต้องช่วยวิธีนี้ก็ช่วยได้เยอะครับช่วยได้เยอะแล้วรดน้ำเขาก็ขังอยู่ครับ นี่ก็เป็นเพมหน้านะครับ สังเกตนะฮะใบเพิ่งฟื้นกลับคืนมาเท่านั้นเองนี่ใบยังไหม้อยู่เลยครับ นะครับ <laughs> มันก็สุดยอดเลยนะครับแดดหน้าร้อนนะหน้าร้อน เนี่ยครับ เพมหน้าผมใส่ทั้งกระมังเลยเอาลงวางด้วยกันหมดเลย นะครับรดน้ำก็ให้อยู่ นะครับ เนี่ยครับไม่ได้ช่วยครับกลุ่มนี้ไม่ได้ช่วยก็จะมีปัญหาคือเนี่ยฮะแห้งหมดเลยครับแห้งเร็วมากเลยเนี่ยดินเป็นผงเลยครับ เนี่ยดินเป็นผงเลยครับ ต้องหาวิธีช่วยแล้วครับ กระถางใหญ่ยังแห้งเลยครับรดเช้านะครับรดตอนเช้า นะครับเนี่ยแห้งหมดเลยครับ แต่ด้วยความเป็นต้นไม้ใหญ่ก็ยังสามารถทนอยู่ได้ครับ ไม้บางประเภทก็ทนทานฮะอย่างเช่นพวกไทรนี่ทนมากเลย นะครับแห้งมั่งก็ ยังแสดงอาการน้อยนะครับใบไม่ไหม้นะฮะ ก็ต้องช่วยเลยครับเป็นการด่วนนะฮะ ช่วยหมดเลยนะครับ